เรื่องคนที่เกิดในตระกูลสูง เช่นคนที่ได้เกิดเป็นกษัตริย์ หรือเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง หรือเชื้อพระวงศ์ อันนี้เกิดในตระกูลสูงนี้เพราะ ในสมัยเป็นมนุษย์ เป็นคนไม่อิจฉาคน เป็นคนไม่ริษยา ในลาภสักการะของผู้อื่น เป็นคนที่มีจิตใจปราณี เมื่อไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร เห็นเขาได้ดีก็ยินดีที่เขาได้ดี เห็นเขาสวยก็ยินดีที่เขาสวย เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อตายไปย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าเขามาเป็นมนุษย์ใหม่ เขาจะได้เกิดในตระกูลสูง คือได้เป็นกษัตริย์บ้าง เจ้าชายบ้าง เจ้าหญิงบ้าง ราชนิกูลบ้าง คู่ต่อไป คือคนที่เกิดมาฉลาด คนที่เกิดมาฉลาด เพราะชาติก่อนนี้ เป็นคนที่ใฝ่ หาความรู้ รู้จักเข้าหาสำนักพราหมณ์ หรือนักพรตนักบวช แล้วถามว่าท่านขอรับ อะไรคือบาป อะไรคือบุญ อะไรคือความดี อะไรคือความชั่ว อะไรทำแล้วเกิดประโยชน์ อะไรทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ อะไรทำแล้วเกิดโทษ เป็นไปเพื่อทุกข์ อะไรทำแล้วเป็นประโยชน์ เป็นไปเพื่อความสุข เมื่อเขารู้จัก เข้าหาสำนักพราหมณ์แล้วถามปัญหาธรรมะอย่างนี้แล้ว เมื่อเขาตายไป เขาย่อมไปเกิดบนสวรรค์ แต่ถ้าเขามาเป็นมนุษย์ใหม่ เขาจะเป็นบุคคลที่มีปัญญามาก เฉลียวฉลาด ทีนี้คนต่อไป คนที่เกิดมาไม่ฉลาด เป็นคนปัญญาทราม เป็นคนโง่ เพราะชาติก่อนนี้ ไม่รู้จักเข้าหาพระหาเจ้า ไม่รู้จักเข้าหาสำนักพราหมณ์ แล้วถามว่าท่านขอรับ อะไรคือบาป อะไรคือบุญ อะไรคือความดี อะไรคือความชั่ว อะไรทำแล้วเกิดประโยชน์ อะไรทำแล้วเกิดโทษ อะไรทำแล้วได้เกิดความสุข อะไรทำแล้วเกิดความทุกข์ เมื่อเขาไม่รู้จักเข้าหา สำนักพราหมณ์ แล้วถามสนทนาปัญหาธรรมะอย่างนี้แล้ว เมื่อเขาตายไป เขาย่อมไปสู่นรก หรือไม่ก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเขามาเป็นมนุษย์ใหม่ เขาจะเป็นมนุษย์ที่ ปัญญาทราม เป็นคนโง่ไม่ฉลาด ครบนะจะมีอะไรบ้าง หนึ่งเกิดมา อายุยืนอายุสั้น สอง เกิดมา โรคน้อยโรคมาก สามเกิดมาสวย กับขี้เหร่
อืมครับ
สี่ เกิดมารวยเกิดมาจน
อืม
อันที่ห้า มีศักดามากกับศักดาน้อย
อืมครับ
อันที่หก ที่เกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลต่ำ
อืมครับ
อันที่เจ็ด เกิดมาฉลาดเกิดมาโง่ นี่คือ ใจความของ พระสูตรที่ชื่อว่าจูฬกัมมวิภังคสูตร
อ๋อก็คือมี7ประเภทใช่ไหม
มีเจ็ดประเภท
7ประเภท
เจ็ดประเภท นี่แหละ ที่มนุษย์ในโลกทุกคนควรรู้ เป็นบุญอย่างยิ่งเลยในพระพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ ศาสนาอื่นไม่สอนอย่างนี้เลย
ครับ
ดังนั้นใครเป็นชาวพุทธที่จะโชคดีมากเลย ที่ได้รู้อย่างนี้ ที่นี่น่าเสียดายที่ว่า คนที่ไม่เอาอะไรเลยนะ ไม่นับถือศาสนานี่ น่าเสียดายนะ แล้วทีนี้พอเขาไม่รู้อย่างนี้เขาทำไงล่ะ เขาก็เที่ยวลงถนนสิ เที่ยวประกาศ เที่ยว เรียกร้อง ของขอความเสมอภาค
อืม
เจ้าเสมอภาคทุกอย่าง คนเราทุกคนต้องรวยเหมือนกันต้องอยู่ดีเหมือนกัน ต้องไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำ
อืม
ทุกคนต้องมีฐานะเหมือนกันหมด นี่ คนที่ไม่ได้อ่านพระสูตรนี้จะเป็นอย่างนี้
อืมครับ
คือจะเรียกร้องความเสมอภาค ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นขอเชิญนะจ๊ะท่านที่หลายที่ เรียกร้องความเสมอภาคขอให้ท่านอ่านพระสูตรนี้
อืมครับ
จะเห็นได้ว่าพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าท่านกล่าวถึงโลกหน้าโลกก่อนด้วย นี่แหละกล่าวนรกสวรรค์ก็กล่าวไว้ในพระสูตรนี้หมดเลย นั่น เจริญสุขจ้า
อ๋อกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อ